ซากปรักหักพังของปราสาทหินศรีพฤทธีศูนย์แห่งนี้ คือตำนานแห่งบ้านเมือง จนมาสู่ตำนานเมืองอุทุมพรพิสัย ที่มีความหมายว่า ถิ่นของต้นมะเดื่อใหญ่ ที่ก่อกำเนิดขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ นี่คือเรื่องราวของผู้คน และคือคำเตือนให้มนุษย์สำนึกในพลังแห่งธรรมชาติ พลังเร้นลับที่ยังคงเฝ้ามองมนุษย์อยู่ทุกขณะ พลังที่สร้างที่ควบคุม และเปลี่ยนแปลงทุกสรรพสิ่งในโลก แต่ที่เป็นสัจธรรมคือ พลังแห่งความสามัคคีที่